สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน พาพี่น้องไปกินข้าวนำกัน เปิดมายายติ๊กก็พาไปกินข้าวอีกแล้วว่าติ โอ้ย หิวข้าวแล้ว ตาไว้ว่าข่อยวินแล้วเด้ ว่าซั่นว่าพาข่อยไปกินข้าวเถอะว่า ร้านนี้เพิ่นน่ะเปิดไปแล้วตาไว้ เราเห็นข้าวต้มอันต้มเลือดหมูพี่น้อง
ต้มเลือดหมู ก๋วยจั๊บก็มี
พากันกินกาแฟนั่งอยู่ในร้านนั่นกาแฟชาร์จบงชาร์จแบตแล้วเลย
ต้มเลือดหมูข้าวเปล่า
หิวข้าวพ่อใหญ่ไว้ว่าข่อยวินแล้วมาไปกินข้าวเถอะว่าซั่นว่า ต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำข้นเปิดหรือยังตาอ๋อย เพิ่นน่าสิเฮ็ด อันนี้เนาะเป็นอาหารตามสั่งเนาะ อ้อฮ้อน รอแม่ค้าก่อนจ้ะสั่งแล้ว สวัสดีค่ะ เสียงก็สิดังแหน่เด้อพี่น้องร้านค้าเพิ่นอยู่ไกลอั่น
สวัสดีครับ
เพิ่นอยู่อั่นร้านค้าเพิ่นเปิด car care แม่นบ่คะตาไว้เปิด car care นำเพิ่นล้างรถอยู่ค่ะพี่น้อง ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูคนประเด็น
อืม อืม แซ่บแล้วเด้ตาไว้ ข้อยต้องเอาน้ำปลาใส่ข้าวน้ำปลา สิใส่ข้าวนุ่มๆเลย อืม พี่น้อง <chuckles> อืม ใส่พริกหน่อยหนึ่ง อืม ไส้หมูก็มี ตับหมูก็มีพี่น้องโอ๊ยร้อนๆเลย ต้มเลือดหมูค่ะทุกคน <chuckles> สดร้อนๆ อือ แซ่บๆ ตับอ่อนเออไส้อ่อน นุ่มๆเลย อืม มันร้อนพี่น้อง
ผมมีสีฟ้าพอ
มื้อนี้แดดแดดพี่น้อง กินอยู่แถวแม่จั๊วะ จังหวัดแพร่พี่น้อง
มากินต้มเลือดหมูนำกันเด้อ แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บอยู่เดะเนาะตาไว้เนาะ เลาเฮ็ดแซ่บอยู่พี่น้อง ต้มเลือดหมู
ก่อนเถอะ
ให้บักหลายเลย กินอยู่แพร่คือเก่าล่ะพี่น้อง
มีร้านใดแซ่บๆก็คอมเมนต์มาบอกนะ
<laughs> ร้านใดแซ่บแซ่บแถวนี้พี่น้องอยู่แถวแม่จั๊ว แม่จั๊วจังหวัดแพร่เนาะค่ะ
สิพายายติ๊กไปหากินแซ่บๆ
อีหลีวะ <laughs> พ่อใหญ่ว่า อั่นร้านใดแซ่บคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับผมสิพายายติ๊กไปกินพะนะ ฝากคอมเมนต์บอกนะพี่น้อง <laughs>
ไปรีวิวกินให้ ฟรี
ชวนไปกินหมูกระทะบ่ไปมื้อคืน เลยได้กิน อั่นอิหยังเกาะได้กินอั่นกะเพราผัดกะเพรา ตอนแรกเพิ่นนอนนะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่กินข้าวดอกบัดดึกมาหิวซั้นดอก ตับหมูกระเพาะหมู
แต่ล้างรถดีดี
อืม ร้านเพิ่นเปิด car care นำนะพี่น้อง รถเพิ่นคนมาล้างรถหลายหลาย
ผู้อยากกินหยังก็คอมเมนต์มาบอกนะสิกินให้เบิ่ง
<laughs> บางเทื่อเพิ่นบอกเจ้ากินลาบเลย ลาบดิบเจ้าสิกินบ่
ลาบเลี้ยงก็กิน ลวกไฟจุกๆ
ลาบดิบยายติ๊กกินผู้เดียวตาไว้เลาบ่กินดิบ เลาห่วงสุขภาพแต่ว่าเลากินมักกินตั้งแต่ข้าวขาหมู <laughs> ห่วงสุขภาพแนวใดมักกินแต่ของมันมัน อืมตอนนี้บักหลายอะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ออกมาเฮ็ดงานเนาะ ก็ได้กินตั้งแต่อาหารจานด่วนแบบนี้ล่ะจ้ะ บ่ค่อยได้กินแนวกินบ้านๆ
เอามันไปตลาดก็หาหม่องจอดรถยาก ซอยมันแคบ ในเมืองเข้ายาก คือรถน้อย
ร้อนคักพี่น้อง แดดแบบบ่มีขีดขาขีดฝาพอก่อนเลย
มาฟัง
แซ่บอยู่ แซ่บของเราล่ะพี่น้อง นี่สิกินมาแล้ว ไปกินน้ำเย็นๆ แซ่บ ร้านเพิ่นเปิดเป็นคาร์แคร์นำนะคะพี่น้อง เพิ่น <coughs> ได้ล้างรถดีอยู่เด้ ลูกค้าตั้งแต่เช้ามานี่บ่แม่นลาวได้สองสามคันแล้วติเนาะ ตั้งแต่เห็นนี่นะคะพี่น้อง ร้านนี้ก็มีเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยจั๊บญวนก็มีนะคะ แล้วก็เป็นต้มเลือดหมูข้าวเปล่าประมาณนี้นะคะพี่น้อง ยายติ๊กสั่งต้มเลือดหมูข้าวเปล่าแล้วจั่งเหลียวมาเห็นนั่นป้ายก๋วยจั๊บญวน <laughs> เสียดายบักคัก <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็แซ่บคือกัน คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๊กเนาะ ยายติ๊กกับตาอ๋อยก็กินเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้องจ๋า เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ